pH7.14 ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicate to you ตอนทุ่มเท 11 Debut
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
หลังจากวันนั้นการที่พ่อนายแบบตัวน้อยถึงกับได้หลุดโฮปล่อยน้ำตาไหลกลางซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเลยทีเดียว คนเป็นแม่แบบฟารังจึงให้น้องฮาร์ปเลือกช็อกโกแลตไปขอโทษน้องบูด้วยตนเอง และฟารังคิดว่าเพียงแค่ช็อกโกแลตมันดูไม่น่าจะเพียงพอต่อความรู้สึกผิดภายในใจของลูกชายของตนเอง ดังนั้นฟารังผู้ที่เป็นแม่จึงได้ช่วยผสานความสัมพันธ์ของเด็กน้อยทั้งคู่โดยการลงมือทำโดนัทเป็นของกำนัลเพิ่มเพื่อให้น้องฮาร์ปนำไปฝากให้กับน้องบูด้วยซะเลย ฉะนั้นผลลัพธ์ในวันนี้ก็คือพอในแบบเดินกลับเข้ามาในบ้านด้วยใบหน้าและแววตายิ้มแย้มได้เชียวละคาดว่าน่าจะดีใจจนลืมตัวไปแล้วว่าตนเองนั้นมักจะชอบทำหน้านิ่งเคร่งขรึมแทบจะตลอดเวลาคนเป็นแม่ยกยิ้มกริบเพราะพอจะคาดเดาได้แล้วว่าในทันทีที่น่าจะคืนดีกันกับว่าที่ลูกสะใภ้ของผมได้แล้วแน่ๆฟารังที่คิดสนุกขึ้นมาโดยการอดที่จะไม่ลองเอ่ยแซวให้กับเด็กหนุ่มเขินเล่นๆดูบ้างไม่ได้เลยเดินยิ้มกว้างกลับบ้านมาเชียวนะครับลูกชายมัมริมฝีปากบางอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากแซวกับเจ้าลูกชายเสียเลยที่นานแล้วไม่ได้เผยรอยยิ้มออกมาให้ได้เห็นกันง่ายๆเช่นนี้ มัมม่าตกใจหมดเลย ฮั่นแน่ มีคนเสียอาการไปหนึ่งคนเป็นแม่ได้เห็นใบหูของเจ้าลูกชายปรากฏขึ้นสีระเรื่อขึ้นมาด้วยแหละแต่จะว่าไปพวกเด็กๆเนี่ยดีจังเลยนะครับหายโกรธกันได้แบบง่ายดายเพียงแค่ขนมเองไม่ต้องคิดอะไรให้มันซับซ้อนแบบผู้ใหญ่เป็นกันสักนิด มัมฮะ น้องบูบอกว่าชอบโดนัทที่มัมทำให้ที่สุดเลยขอบคุณนะครับน้องฮาร์ปเอื้อนเอ่ยออกมาบอกต่อคำที่น้องบูฝากมาบอกกับฟารังพร้อมกับเดินเข้าไปโอบกอดเอวคนเป็นแม่แบบแนบแน่นคืนดีกันแล้วใช่ไหมครับน้องบูรู้แล้วใช่ไหมว่าน้องฮาร์ปไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นมือบางรูปหัวรูปหลังเจ้าลูกชายพร้อมเอ่ยถามย้ำเพื่อให้แน่ใจแล้วว่าน้องฮาร์ปจะไม่พูดคำสะเทือนใจให้น้องบูได้ยินอีกใช่ฮะฮาร์ปผิดไปแล้วฮาร์ปบอกน้องบูว่าถ้าฮาร์ปทำงานได้เงินเยอะๆพอได้รับเงินก็จะยกให้มัมทั้งหมดเลยแต่ว่าจะขอเงินจากมัมมาซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้น้องบูไปด้วยครับ แน่ มีสัญญาจะซื้อของให้น้องบูด้วย ไหนบอกจะหาเงินให้ได้เยอะๆ และยกให้มัมหมดเลยไงครับ คนที่ยังคงโอบกอดคนเด็กอยู่ จึงลองเอ่ยแกล้งเย้าแหย่ เอ่ยปากถามคนเป็นลูก เรื่องที่น้องฮาร์ปเคยบอกกับตนเองเสมอมา ก็ใช่ครับมัม ฮาร์ปยกเงินให้มัมหมดเลย แต่ แค่ขอรางวัลเปลี่ยนจากของฮาร์ปให้น้องบูไงครับ เจ้าลูกชายผมนี่เจ้าเร่ได้ใครมาละเนี่ย อาหมอกแน่ๆ เพราะน้องฮาร์ปรู้ว่าหากน้องฮาร์ปทำงานมา คนเป็นแม่มักจะซื้อของรางวัลให้เป็นการตอบแทนสำหรับความเหนื่อยยากในการทำงาน แต่ครั้งนี้จะขอรางวัลให้กับน้องบูแทนซะงั้น ผมว่าคนนี้แหละน้องบลูว่าที่ลูกสะใภ้ในอนาคตจองไว้แล้วโดยน้องฮาร์ปของผมเอง ไม่ได้หรอฮะ น้องฮาร์ปที่ได้สบเห็นคนเป็นแม่เงียบไป ไม่ยอมเอ่ยปากตอบอะไรกันออกมา จึงได้กระชับออกแรงกอดมัมมี่ให้แน่นขึ้น และได้ส่งสายตาออดอ้อนเว้าวอนมาให้กันด้วยอีก <laughs> เจ้าลูกหมานี่ก็อ่อนเป็นเหมือนกันนี่นา น่ารักจริงเชียว เมื่อมัมมี่เจอเจ้าลูกชายงัดลูกอ้อนมาใช้ แล้วแบบนี้ใครจะไปทนไหวกันล่ะ ทุกทีเจอแต่สีหน้า แววตาขึงขังจริงจัง ทำเพื่อให้ตัวเองดูโตไปไหนกัน ได้สิครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ น้องฮาร์ปไม่มีของที่ตัวเองอยากได้เองเหรอครับ ไม่ครับ ฮาร์ปอยากให้น้องบูมมากกว่านี่ฮะ ใบหน้าหวานจับจ้องมองเห็นแววตาเจ้าเล่ห์ของน้องฮาร์ปกับมุมปากที่ยกขึ้นก่อนจะเอ่ยประโยคต่อมา จนกระทั่งคนเป็นแม่ก็เข้าใจได้ในทันทีว่านอกจากจะอ้อนเก่งแล้ว อ้อนเก่งเหมือนกับผมแล้ว อย่างเจ้าเล่ห์ได้ใครมาอีก เพราะถ้ามีของที่ฮาร์ปอยากได้ ฮาร์ปก็จะไปขอจากเลออนกับอมอกไงครับ มัมมี่ at Parasinic Grand Hotel กำหนดการวันที่น้องฮาร์ปต้องมาเดินแบบ เปิดตัวสินค้าคอลเลกชันใหม่ให้กับแบรนด์เสื้อผ้าเด็ก ก็ได้เวียนบรรจบมาครบวันจนได้ สองขาเร็วพอได้ย่างกายเข้ามาที่งาน จึงได้สบเห็นว่าคุณบาโรได้พาน้องบูมาร่วมงานนี้ด้วย แบบนี้เขาก็เป็นลูกค้า VIP เลยนะสิ เพราะที่งานนี้จะมีเพียงแค่ลูกค้าระดับสูงๆ ถึงจะสามารถเข้ามาร่วมงานนี้ได้ ว่าแต่คุณบาโรเขาทุ่มไปเท่าไหร่ล่ะครับนั่น แต่เอาเถอะไม่รู้ว่าคนเป็นลูกหรือคนเป็นพ่อกันแน่ ที่อยากจะมางานนี้ใจจะขาด สักพักทางทีมงานได้แจ้งกำหนดการกับฟารังว่าให้พาน้องฮาร์ปไปแต่งตัวแต่งหน้าที่ห้องรับรองได้เลย ถึงจะบอกเช่นนั้น แต่ว่าน้องฮาร์ปกลับได้เดินปิดเป็นคนสุดท้ายของงานด้วยนี่สิ ซึ่งเขาเรียกกันว่า finale ไม่ใช่เหรอครับ น้องฮาร์ปเจ้าลูกชายของผม ไปไกลมาก ช่วงที่รอน้องฮาร์ปแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ ฟารังจึงกดยุกยิกส่งข้อความไปแหย่เย้ากับเพื่อนสนิทคนตัวโตให้เสียใจเล่นๆ ที่เจ้าตัวนั้นไม่สามารถจะละวางมือจากการทำงานให้เสร็จทันกับการได้มาร่วมงานที่นี่ได้เลย หมอกจึงได้เอาแต่บ่นอุบกลับคืนมาทันควันว่าคอยดูเถอะจะลาออกจากงานแล้วมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับน้องหาภายใน3 เดือนนี้เลย ดูแบบจริงจังมาก แถมหมอกยังโอดโอยออกมาด้วยว่าเห็นไหมว่าหมอกนั้นน่ะมองการไกลไม่เคยผิดคาด ปั้นดาวก็ได้เป็นดาวขึ้นมาแบบทันตาเห็น นี่ใคร ก็พี่หมอกไงครับ ฟารังถึงกับหลุดขำกับคนขี้โอแบบหมอก แต่ว่าหมอกก็ยังคงเป็นหมอกที่ขี้เห่อหลานคนนั้นเสมอมา ฟารังจึงยอมเอออห่อหมกฟังไปอย่างนั้นแหละ เพราะย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าหมอกนั้นมาไม่ได้หรอก เพราะเขาก็มีคนของเขาที่ต้องดูแลเช่นกัน ตอนนี้เพื่อนสนิทของเขาก็ใช่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดเสียเมื่อไหร่ จะไปไหนมาไหนได้สะดวกแบบสมัยตัวคนเดียว ก็ดูว่าจะไม่ง่ายแล้วซะหน่อย เพราะต่างคนก็ต่างมีเรื่องที่จะต้องทำ ซ้ำเขาคนนั้นยังคงไม่ยอมปล่อยให้หมอกมาได้หรอก ก็เล่นห่วงกันซะขนาดนั้น ฟารังที่ได้รับความสนใจจากข้อความจากหมอก ก็ได้สบเวลาเข้ากับน้องฮาร์ปที่แต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยพอดี โอ้ลูกผมนี่หล่อทะลุร่างเด็กออกมาเชียว นี่เด็ก7 ขวบจริงๆเหรอเนี่ย หล่อเหลือร้ายมาก ไหนนี่ใครเอ่ย ทำไมลูกชายมัมหล่อจังเลยครับ ฟารังที่พลอยนึกในใจกลายเป็นต้องพูดออกมาเอ่ยชมกับคนเด็กตรงหน้า ดูท่าว่าน้องฮาร์ปสงสัยจะขัดเขินที่ถูกชมเปราะอยู่ เพราะเจ้าตัวลูกชายถึงกับมือไม้ระเกะกระกะ ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ตรงไหนดี จะยกขึ้นเกาบนศีรษะก็ไม่ได้ เพราะทรงผมที่ถูกเซ็ตเอาไว้อย่างดี จะเสียทรงไปซะก่อน พอเลื่อนมือไปหวังจะลูบใบหน้าก็ไม่ได้อีก เพราะถูกเมคอัพเอาไว้เป็นอย่างดี คนขี้เขินอายจึงต้องเปลี่ยนเรื่องแก้อาการเก้อเขินแทนซะเลย มัมมี่คุยกับใครอยู่หรอครับ อาหมอกครับ มาถ่ายรูปส่งให้อาหมอกดูหน่อยเร็ว ใบหน้าหวานของคนเป็นแม่ยกยิ้ม พร้อมกับเปลี่ยนเรื่องเพื่อไม่ให้ลูกชายรู้สึกเก้อเขินไปมากกว่านี้ พอจากงานเริ่มได้สักพักแล้ว ทีมงานได้บอกให้น้องฮาร์ปเข้าไปรอในห้อง ที่เหล่าบรรดานายแบบนางแบบตัวน้อยไล่เรียงลำดับเดินขึ้นเวที โชว์ชุดที่ตนเองใส่อยู่ ฟารังจึงได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางสตาฟจัดการแทน ส่วนตัวฟารังเองได้เดินกลับไปยังโซน VIP สำหรับผู้ที่มาชมงานเปิดตัวเสื้อผ้าเด็กแบรนด์หรู คนที่นั่งอยู่ด้านข้างของฟารังนั้น ก็ดันเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็คือสองพ่อลูก คุณบาโรกับน้องบลูที่ยอมทุ่มทุนจ่ายค่าบัตรจนได้มานั่งอยู่ตรงโซนนี้ด้วยกันจนได้นั่นเอง ฮาร์ปใกล้จะออกมาแล้วล่ะฮะนะฟ้า น้องบลูเก็บความตื่นเต้นที่แสดงออกมาทางสายตาแบบปิดไม่มิดด้วยความอยากรู้จึงได้รีบเอ่ยปากถามออกมาด้วยความลุ้นระทึก ใกล้แล้วครับ น้องบูรอดูน้องฮาร์ปดีๆเลยนะครับ คนเป็นน้าส่งยิ้มหวานตอบกลับให้น้องบูไป และเมื่อพอมองเลยไปยังคนที่นั่งอยู่ข้างๆคนเด็ก ถึงได้เห็นว่าคุณบาโรเองก็ได้ส่งแววตาวาววับมาจับจ้องมองกันอยู่ ฟารังจึงส่งยิ้มบางกลับคืนไปให้เล็กน้อยเพียงเท่านั้น ก่อนจะรีบเบนใบหน้าหวานหันกลับไปมองทางด้านหน้าเวทีดังเดิมแทน น้องบูจดจ่อรอน้องฮาร์ปเดินออกมาอย่างตื่นเต้นใหญ่เลยล่ะครับ น่ารักเชียว ส่วนคนพ่อนั้น ปล่อยเบอร์เข้าไปเถอะครับ เมื่อถึงคิวน้องฮาร์ปเจ้าของชุด finale ปิดท้ายงานของวันนี้ได้ปรากฏกายย่างเท้าขึ้นมาอยู่บนหน้าเวที พร้อมกับชุดสูทเด็กคอลเลกชันใหม่สุดเท่ ใบหน้าหล่อเหลาแต่เด็กถูกสวมทับด้วยแว่นกันแดดสีเข้ม ได้โผล่พ้นออกมายืนโพสเพียงแค่แป๊บเดียวกลับก็มีเสียงฮือฮาพร้อมกับเสียงรัวแฟลชใส่ในทันที ชุดที่น้องฮาร์ปได้สวมใส่อยู่นี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนจ้ำสีขาว ตัดทับด้วยเสื้อกั๊กสีแดงเบอร์กันดีใส่คู่กับกางเกงทรงเข้ารูป จึงทำให้เรียวขาของคนเด็กดูยาวขึ้น ประดุจเป็นเด็กหนุ่มแรกรุ่นยังไงอย่างนั้นเลย และที่มือก็ได้ถือเสื้อสูทตัวนอกพาดบ่าเดินออกมาด้วย ท่าทางองอาจมาดมั่น จนดูเฟี้ยวดีไม่หยอกช่างภาพต่างพากันระดมสาดรัวแสงแฟลชใส่นายแบบเด็กที่มาจากทั่วทุกสารทิศล้อมรอบทั่วทุกมุมของเวที แสงวูบวาบที่ได้ปะทะเข้ากับร่างของนายแบบสุดหล่อตัวน้อย ที่ได้ยืนอยู่โดดเด่นอยู่บนเวทีอย่างไม่หยุดยั้ง แต่เพราะด้วยน้องฮาร์ปที่เป็นมือโปร จึงยังสามารถก้าวเดินด้วยท่วงท่าสง่างาม ตามที่ได้ฝึกฝนซ้อมมาได้อย่างเป๊ะๆเลย ยืนโพสท่าหล่อๆ ตามพอยท์ที่กำหนดเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันโดยปราศจากความประหม่าหรือไร้ความเก้อเขินเหมือนดังเช่นตอนที่อยู่หลังเวทีกับคนแม่ผิดกันลิบลับเลยล่ะ ลูกชายผมนี่มืออาชีพมาเองชัดๆครับ น้องฮาร์ปเก่งมาก ฟารังพลันยกยิ้มบายอยู่ในใจ ชื่นชมลูกชาย รำพึงรำพันปราบปริมปลื้มใจอยู่เพียงลำพัง บรรดาช่างภาพยังคงบันทึกภาพอันหล่อเหลากับชุดที่น้องฮาร์ปได้ใส่เดินในวันนี้แบบทุกมุมดีทุกท่วงท่าทุกช็อต เมื่อน้องฮาร์ปได้เดินมาหยุดยืนอยู่ตรงด้านหน้าของคนเป็นแม่ จากที่มีสีหน้าเรียบนิ่ง กลับกระตุกยกยิ้มมุมปากส่งมาให้ ทำเอาบรรดาตากล้องถึงกับรีบลั่นชัตเตอร์รัว เก็บภาพกันเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วทันควัน จนกระทั่งเสียงรัวชัตเตอร์ได้เงียบลงไป พร้อมกับร่างของน้องฮาร์ปที่ได้เดินหายรับกลับเข้าไปด้านในหลังเวทีเรียบร้อย แสงแฟลชสาดไฟ ส่องไล่ตามหลังไปด้วย จึงได้ดับลงไปพร้อมกับนายแบบหนุ่มด้วยเช่นกัน และแล้วบนเวทีก็ได้แสงสว่างวาบปรากฏแสงของสปอตไลท์สาดส่องลงมาอีกครั้ง พร้อมกับได้ปรากฏร่างของดีไซเนอร์ ผู้ที่ได้ออกแบบชุดเด็กคอลเลกชันในวันนี้ ได้ก้าวเท้าเดินออกมาโบกไม้โบกมือทักทายให้กับผู้เข้ามาชมงาน และนี่ก็เป็นการเดินเวียนชุดโชว์ของบรรดาเหล่านายแบบนางแบบตัวน้อยๆกันอีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนได้ยลโฉมและเก็บภาพในความสำเร็จครั้งนี้ไปพร้อมๆกันด้วย หลังจากที่จบงานเดินแบบในครั้งนี้แล้ว น้องฮาร์ปก็เป็นที่สนอกสนใจอย่างไม่ส่างซา มีคนแวะเวียนเข้ามาขอถ่ายรูปด้วย พูดคุยด้วยอย่างไม่ขาดสาย ฟารังที่ละสายตาไปจากน้องฮาร์ปเจ้าตัวน้อยกำลังตอบคำถามกับแขกในงานอยู่ จึงทำให้ได้ปะทะสายตาเข้ากับสองสายตาปริศนาของบุคคลสองคนเข้า แม้จะดูมีอายุแล้ว แต่ทว่าทั้งสองคนก็ยังคงดูภูมิฐานอยู่มากโข เพราะรักษารูปร่างหน้าตาและผิวพรรณแลดูดี ไหนจะชุดที่สวมใส่มารวมกับในงานในวันนี้ สองคนนี้ก็คงจะไม่ใช่คนธรรมดาและแล้วพอเมื่อทั้งคู่ได้เหลือบตามามองสบเข้ากับคนตัวเล็ก ทั้งคู่จึงได้ยกยิ้มน้อยๆส่งกลับคืนมาให้ ก่อนจะคล้อยหลังพากันเดินจากออกงานไป ฟารังจึงไม่ได้สนใจเอาเรื่องนี้มาเก็บใส่ใจนะ คงจะเป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายไหนของซักแบรนด์ที่ได้เข้ามาร่วมงานแห่งนี้ ก็คงจะเอ็นดูน้องฮาร์ปอยู่ไม่น้อย ถึงได้มาเรียบๆเคียงๆแอบยืนดูอยู่ห่างๆแบบนี้ หลังจากการเปิดงานเดบิวต์ตัวของน้องฮาร์ปโดยชุด finale ให้กับทางแบรนด์ดังในครั้งแรกนั้น ก็ทำให้น้องฮาร์ปกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างของวงการแฟชั่นเด็กขึ้นมาในทันที จนบรรดาเหล่าแบรนด์เสื้อผ้าเด็กเกิดสนอกสนใจต้องการตัวพ่อนายแบบตัวน้อยคนนี้ ต่างพากันจับจ้องให้น้องฮาร์ปไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของตนเองกันแบบที่ฟารังนับไม่หวาดไม่ไหวเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็มีแบรนด์ชั้นนำต่างๆติดต่อเข้ามา จนคนเป็นแม่ถึงกับต้องคัดเลือกงานให้กับน้องฮาร์ปเอง เพราะว่าไม่สามารถตอบรับให้กับน้องฮาร์ปไปร่วมงานได้กับทุกที่ที่ได้ request กันมา แม้น้องฮาร์ปจะชอบทำงานถึงเพียงไหน และพยายามเข้ามาบอกให้ฟารังรับงานให้หมดเลย จะได้ค่าตอบแทนเยอะๆขนาดไหน เพราะอยากจะเก็บเงินเอาไว้ให้คนเป็นแม่ หม่ามีจะได้ไม่ต้องไปทำงานกับเรออนให้เหนื่อย แต่คนเป็นแม่กลับก็ต้องห่วงลูกอยู่วันยังค่ำทว่าน้องฮาร์ปเป็นเพียงแค่เด็ก7ขวบ จะมาทำงานเหนื่อยแทนผมที่อายุ 27 ทำไมกัน ฟารังก็คิดแต่แบบนี้ วนเวียนอยู่ในหัวอยู่แบบนี้ จนกระทั่งน้องฮาร์ปได้มีงานเดินแบบให้กับแบรนด์ดังของรองเท้าเด็กยี่ห้อหนึ่ง ก็ทำให้ฟารังได้พบเจอเข้ากับสองคน คู่สามีภรรยาในครั้งนั้นกับครั้งนี้อีกครั้งอยู่ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมในช่อง pH 7.14 เล่านิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วกดเข้าไปอ่านติดตามตามในเว็บไซต์ที่แสดงลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลย แต่ถ้าหากใครต้องการฟังไปพร้อมๆกัน เรื่องนี้จะสามารถเล่าต่อยันตอนจบได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดในตอนใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินของช่องด้วย แล้วพบกันตอนใหม่ตอน